สิ่งที่เรามักจะไม่อยากจะไปคิดถึงนั่นก็คือคิดถึงว่าแก่แล้วเราจะเป็นอย่างไร การเกษียณ ทำไมเราต้องให้ความสนใจกับเรื่องของการเกษียณด้วยผมมองว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับลักษณะของวัย วัยที่น่าห่วงที่สุดในยุคปัจจุบันก็คือคน Gen Y กับ Gen Z ปัญหาของคน Gen Y และก็ Gen Z ในช่วงวัยเริ่มต้นทำงานก็คือ การเกษียณหัวใจสำคัญเนี่ยอยู่ที่อะไร เราจะเก็บอดออมเพียงอย่างเดียวเราไม่ลงทุนเลยเหรอหรือเราจะเก็บอดออมบางส่วนแล้วมาลงทุนยังไงให้ได้ปลอดภัยเนี่ยวันนี้เราจะมานั่งค่อยๆหาคำตอบกันนะครับ สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการ Stock Hacker นะครับวันนี้เราจะไม่ได้เน้นเรื่องของสต็อกหรือหุ้นเพียงอย่างเดียวละแต่เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของการเกษียณนะครับการเกษียณหลายๆคนฟังแล้วอาจจะไม่ได้อยากจะไป นึกถึงหรือเคยนึกถึงสักเท่าไหร่นะครับเหตุผลง่ายๆเลยนะครับคนที่อยู่ในวัยทำงานหรือในวัยหนุ่มสาวเนี่ยสิ่งที่เรามักจะไม่อยากจะไป คิดถึงนะนั่นก็คือคิดถึงว่าแก่แล้วเราจะเป็นอย่างไรนะครับเช่นเดียวกันพอในแง่ของสถานะการเงินเราก็ไม่อยากจะไปนึกถึงคำว่าเกษียณด้วยอย่างไรก็ตามนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับก็คนรุ่นใหม่นะวัยหนุ่มสาวคนรุ่นใหม่เนี่ยก็เริ่มที่จะระแวดระวังกันมากขึ้นละเริ่มหันมาสนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนนะสถานะการเงินกันมากขึ้นนะทุกคนเริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยถ้าเกิดแก่ไปแล้วนะครับไม่มีตังค์ขึ้นมาจะเป็นยังไงจุดเร่งที่ทำให้คนเริ่มคิดถึงวัยเกษียณมากขึ้นนะครับผมมองว่าเกิดจากสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 โควิด -19 ทำให้หลายๆคนเนี่ยต้องตกงานกันแบบฉับพลันบางคนกิจการต้องเจ๊งไปบางคนก็ต้องตกงานไปโดยเฉพาะคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมสายการบินหรือในอุตสาหกรรมโรงแรมท่องเที่ยวนะครับเราเริ่มได้เห็นแล้วว่าโอ้โหพอเวลาตกงานแล้วเราไม่มีเงินสำรองเงินสดสำรองส่วนเกิน ไว้อยู่เลยเนี่ยมันลำบากและเดือดร้อนแค่ไหนจึงเป็นช่วงเวลาที่วัยรุ่นเนี่ยนับตั้งแต่โควิดเป็นต้นมาเนี่ยเราเริ่มได้เห็นความสนใจในการระมัดระวังทางด้านการเงินมากขึ้นเพื่อเอาไว้ใช้ตอนยามเกษียณนั่นเองปัจจุบันนะครับมันจะมีศัพท์คำหนึ่งนะครับชื่อว่า FIRE F-I-R-E F-I-R-E เนี่ยมันย่อๆมาจากอะไรนะครับก็คือ Financial Independent นะครับ Retiree แปลเป็นภาษาไทยง่ายๆเลยว่าเกษียณแบบไวไฟนะครับวัยรุ่นปัจจุบันเนี่ยมีความใฝ่ฝันนะครับพอจะพูดถึงเกษียณเนี่ยเขาก็รู้แล้วแหละว่าเกษียณน่ะถ้าไม่มีเงินมันคือลำบากฉะนั้นแล้วเป้าหมายของคนหนุ่มสาวในปัจจุบันเนี่ยก็คืออยากจะมีเงินนะเก็บไว้เยอะๆเยอะๆเยอะๆรวยให้เร็วมากที่สุดนะครับเพื่อจะได้ไม่ลำบากคอนเซปต์นะฮะของการที่จะมีอิสรภาพการเงินที่ไวที่สุดนะครับสำหรับคนยุคนี้ที่เขาคิดกันนั่นหนึ่งก็คือต้องหารายได้ให้เยอะๆนะครับทำงานให้น้อยที่สุดให้ได้รายได้มากที่สุดนะฮะอย่างที่สองนะครับก็ลงทุนการลงทุนเป็นคำตอบลงทุนจะทำให้รวยเร็วมากที่สุดซึ่งถ้าการโฟกัสไปในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่า มันดูผิดแผนนะครับมันเป็นความผิดพลาดนะครับของคนยุคใหม่ในยุคปัจจุบันไปเน้นที่การลงทุนเพียงอย่างเดียวเนี่ยมันทำให้หลายคนเนี่ยไปโฟกัสในเรื่องของการเก็งกำไร และการเก็งกำไรเนี่ยมันก็มี concept ง่ายๆเลยครับก็คือ high risk high return ถ้าเกิดคุณอยากจะได้ผลตอบแทนเยอะๆคุณก็ต้องเจอกับความเสี่ยงความผันผวนที่รุนแรงนะครับหลายคนจึงไม่ได้ผลตอบแทนอย่างที่คาดหวังยังไม่พอยังกลายเป็นผลขาดทุนด้วยนะครับแทนที่จะได้เก็บอดออมเพื่อไว้ใช้ยามเกษียณดังนั้นการลงทุนเนี่ยมันไม่ได้เป็นคำตอบที่ดีตลอดเวลาได้ทีนี้เราลองมาทั้งทำความเข้าใจแล้วเราจะเกษียณได้อย่างไรนะครับเราจะเก็บอดออมเพียงอย่างเดียวเราไม่ลงทุนเลยเหรอหรือเราจะเก็บอดออมบางส่วนแล้วมาลงทุนยังไงให้ได้ปลอดภัยเนี่ยวันนี้เราจะมานั่งค่อยๆหาคำตอบกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราลองมาทำความเข้าใจนะครับว่าทำไมเราต้องให้ความสนใจกับเรื่องการเกษียณด้วยนะครับผมมองว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับลักษณะของวัยถ้าเป็นคนสมัยก่อนรุ่นปู่ย่าตายายเราหรือรุ่นกึ่งพ่อแม่เราเนี่ยคือเป็นยุคของ baby boomer หรือลองลงมาหน่อยก็เป็นยุคของคน Gen X เนี่ยนะครับลักษณะของคนทั้ง Gen X แล้วก็เลื่อยไปถึง Baby Boomer เนี่ยนะครับมันจะมีความคล้ายกันก็ตรงที่เน้นไปที่การทำงานหนักการขยันขันแข็งเก็บอดออมนะฮะแล้วก็มีความอดทนนะครับการยอมรับความเสี่ยงถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่ค่อยเสี่ยงและเป้าหมายทางด้านการเงินก็ง่ายๆเลยครับก็เก็บเกี่ยวผลจากการที่ตัวเองได้ขยันแล้วก็เก็บอดออมมาโดยตลอดนะครับบางคนเก็บอดออมในรูปของเงินบางคนเก็บอดออมในรูปของที่ดินนะครับเราจึงถึงได้เห็นว่าคน Gen X กับ Gen Y ในยุคปัจจุบันเนี่ยที่เป็นเศรษฐีหรือเป็นคนที่มีความมั่งคั่งเนี่ยก็จะมีการถือครองทรัพย์สินในรูปของที่ดินแล้วก็มี passive income จากการปล่อยเช่าเนี่ยได้ค่อนข้างดีทีนี้แล้วคนที่อยู่ในวัยหนุ่มสาววัยทำงานปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในช่วงของ Gen อะไรกันบ้างส่วนใหญ่แล้วก็จะเน้นไปที่ Gen Y กับ Gen Z คนในวัย Gen Y เนี่ยนะครับจะมีลักษณะนิสัยเป็นยังไงอาจจะยังได้รับการถ่ายทอดการทำงานหนักเนี่ยนะครับมาจากคนรุ่นพ่ออยู่บ้างแต่เขาเริ่มเห็นความสำคัญของอะไรน้อยลงเห็นความสำคัญของการอดออมน้อยลงเติบโตมานะครับคือพ่อแม่ปูทางมาให้หมดแล้วพ่อแม่ลำบากมาแล้วแล้วตอนเด็กๆเนี่ยของคน Gen Y ส่วนใหญ่แล้วก็ต้องช่วยงานที่บ้านนะฮะช่วยงานแล้วก็มีความลำบากเมื่อโตขึ้นมาเขาก็ไม่อยากจะลำบากเขาก็อยากจะสบายนะครับแล้วก็เป็นยุคที่เทคโนโลยีทุกอย่างเนี่ยมันเอื้ออำนวยให้สบายหมดเลยคน Gen Y จึงนิยมที่จะใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเหลือเพื่อให้สบายแล้วการที่ได้มาซึ่งเทคโนโลยีก็คือต้องมีการใช้จ่ายเงินนั่นเองคน Gen Y จึงมีลักษณะของการใช้เงินแก้ปัญหาในทุกๆอย่างยังไม่ได้ซีเรียสนะครับยังไม่ได้มีความกังวลเรื่องของเงินเกษียณมากนักนะครับคน Gen Y ยังมีแรงขับเคลื่อนเรื่องของการอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตก็มองว่าการลงทุนเป็นคำตอบแต่ก็ยังโฟกัสผิดจุดก็เน้นไปที่เรื่องของการเก็งกำไรเป็นหลักนะครับแล้วก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของ การอดออมนะการวางแผนเพื่อการเกษียณไม่ต้องไปพูดถึงคน Gen Z นะ Gen Z นี่ยิ่งเป็นอะไรที่สบายของสบายเข้าไปกันใหญ่เพราะฉะนั้นคน Gen Z จึงเป็นลักษณะที่มีนิสัยของการอดทนรอไม่เป็นอาจจะไม่ได้มีถึงขนาดบอกว่าจะไม่ได้มีความขยันขันแข็งอะไรนะฮะแต่ก็ไม่จำเป็นต้องทำงานหนักละเน้นทำงานเบาได้ผลตอบแทนสูงแล้วก็ มุมมองด้านการเงินเนี่ยนะครับให้ความสำคัญน้อยกับการเก็บเงินนะครับโดยมองว่าเงินเนี่ยถ้าเก็บไว้อยู่เฉยๆเนี่ยมันด้อยค่านะครับเงินต้องเอาไปลงทุนนะฮะหรือเงินมันต้องมีการขับเคลื่อนอยู่ตลอดเวลาดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าวัยต่างๆเนี่ยนะครับมันวัยที่น่าห่วงที่สุดในยุคปัจจุบันก็คือคน Gen Y กับ Gen Z ปัญหาของคน Gen Y และก็ Gen Z ในช่วงวัยเริ่มต้นทำงานก็คือการใช้จ่ายที่มากเกินกว่ารายได้นะครับส่วนต่างตรงนี้เนี่ยมันเลยกลายเป็นภาระหนี้สินเลยได้มีการก่อหนี้นะครับในลักษณะของหนี้บัตรเครดิตหรือหนี้อื่นๆอีกมากมายพอเราอายุเริ่มมากขึ้นครับหน้าที่การงานเราก็จะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆครับรายได้เราจะเริ่มดีแต่ความมั่งคั่งเรากลับไม่ได้มากขึ้นตามไปด้วยเพราะอะไรเพราะเรายังติดนิสัยเรื่องการใช้จ่ายอยู่ทีนี้เนี่ยนอกจากการที่เราจะต้องเริ่มสร้างภาพลักษณ์ที่ใหญ่มากขึ้นแล้วเนี่ยคนที่อยู่ในวัยตั้งแต่อายุตั้งแต่30ปีขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่ต้องเริ่มมีความคิดในการสร้างครอบครัวพอมีวางแผนในการแต่งงานเสร็จปุ๊บนะครับก็ต้องวางแผนในการที่จะต้องมีลูกละนะครับแล้วในยุคปัจจุบันเนี่ยการแต่งงานนะครับมักจะแต่งงานกันช้าเพราะว่าใช้ชีวิตแบบลองผิดลองถูกกันตั้งแต่เรียนจบเรื่อยจนมาถึง30มันเป็นการแต่งงานที่อาจจะช้าเกินไปฝั่งฝ่ายภรรยาอาจจะมีปัญหาเรื่องการมีบุตรยากหรือแม้กระทั่งฝ่ายสามีอาจจะเริ่มมีบุตรยากก็ต้องมีการปรึกษาแพทย์ด้านการมีบุตรอีกต้องใช้เงินอีกพอใช้เงินเริ่มมีลูกขึ้นมาอีกปุ๊บก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูลูกครับและค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูลูกบวกกับภาระหนี้ต่างๆที่ผ่านมาที่เราได้ก่อกันเอาไว้นะครับแล้วก็ยังมีภาระที่ต้องผ่อนชำระกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นหนี้บ้านหรือหนี้รถแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเงินเก็บกลับไม่ค่อยมีทำให้คนที่อยู่ในวัยนะฮะตั้งแต่26เรื่อยไปจนถึง44แม้ว่าจะมีรายได้สูงมากขึ้นเนี่ยแต่เจอพายุค่าใช้จ่ายรอบๆตัวเนี่ยทำให้การเหลือเงินเก็บเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีทีนี้ปัญหามันก็จะไปเกิดขึ้นนะฮะสำหรับคน Gen Y กับ Gen X นะ เมื่ออายุมากขึ้นนะครับเช่นเมื่ออายุย่างเข้าไปสู่วัย50ในยุคปัจจุบันนะครับมันเป็นยุคที่องค์ความรู้เนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนเนี่ยรวดเร็วมากขึ้นถี่มากขึ้นความรู้ใหม่ๆมีเข้ามาอย่างรวดเร็วนะครับในขณะเดียวกันเทคโนโลยีเนี่ยได้เข้ามาทดแทนการทำงานของคนเนี่ยก็มากขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันคนในวัย50เนี่ยจึงกลายเป็นว่าสามารถเข้าสู่ช่วงล้าหลังเนี่ยได้ค่อนข้างมากโอกาสที่จากเดิมที่เราว่าวางแผนว่าจะต้อง retire ตอนหรือเกษียณตอน60เนี่ยอาจจะไม่ได้ไปขนาดนั้นละเพราะเราอาจจะต้องเจอกับบริษัทของเราเนี่ยบีบให้เราออกตั้งแต่อายุ50ขึ้นไปนะครับและถ้าเกิดปรากฏว่าเรานะครับมีการตกงานในตอนวัย50เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นการหางานใหม่เนี่ยเป็นไปเรื่องยากมากสุดท้ายแล้วสิ่งที่เจอก็คือก็พยายามที่จะเอาเงินก้อนสุดท้ายที่มีอยู่เนี่ยมาทำการค้าขายขายอาหารนะครับหรือขายของออนไลน์หลายคนก็ประคองเอาตัวรอดได้แต่หลายคนทำแล้วเจ๊งอย่างนี้เป็นต้นและยิ่งไม่ต้องไปพูดถึงนะฮะถ้าเราไปจนหลังเกษียณแล้วถ้าเราไม่ได้เป็นข้าราชการเราไม่ได้มีสวัสดิการในการที่จะเข้าไปรักษาพยาบาลนะครับเราไม่ได้มีเงินบำเหน็จบำนาญนะครับพอเราไปอยู่ในวัยเกษียณแล้วเนี่ยเราอาจจะมีเงินทุนสำรองเลี้ยงชีพบ้างแต่ เราจะต้องมานั่งเจอกับพายุค่าใช้จ่ายเรื่องอะไรอีกครับค่ารักษาพยาบาลเพราะฉะนั้นคนในวัยอยู่ที่อยู่ใน Gen Y ปัจจุบันนะฮะแล้วกำลังอายุมากขึ้นเรื่อยๆเราต้องพึงตระหนักได้แล้วว่าปัญหากำลังรอเราอยู่เช่นเดียวกับคนที่อยู่ใน Gen Z นะที่ยังอยู่ในวัยที่มีกำลังเยอะอยู่ในวัย 20 ต้นๆเนี่ยต้องพึงระมัดระวังและเริ่มคิดได้แล้วนะครับเพราะทุกอย่างมันไม่ได้สวยงามอย่างที่คิดนะครับการวางแผนการเงินนะครับเพื่อ เตรียมสำหรับการเกษียณเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นครับ การเกษียณหัวใจสำคัญเนี่ยนะครับอยู่ที่อะไรในวันนี้ถ้าเราจะเริ่มก็คือ 1 อย่างแรกเลยถ้าเราเป็นคนที่อยู่ใน Gen Z นะครับอายุอย่างน้อยๆ1ก็เห็นเป้าหมายเรื่องของการอดออมเป็นหลักทำงานให้เต็มที่นะครับแสดงศักยภาพให้เต็มที่เติบโตให้เต็มที่สะสมความรู้ให้เต็มที่นะครับโดยเฉพาะความรู้ด้านการลงทุนระมัดระวังเรื่องของการก่อหนี้เพราะว่าถ้าเกิดคุณเริ่มก่อหนี้ไปปุ๊บมันจะเป็นภาระผูกพันและทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะขยับขยายภาพของการลงทุนได้ในอนาคตนะครับเพราะมันติดที่คุณเอาเลือกที่จะเอาเงินเนี่ยเอามาใช้จ่ายส่วนตัวก่อนแต่ถ้าเกิดเราไปสมมุติเป็นคน Gen Y ล่ะอายุ 40 กว่าแล้วที่ผ่านมานี่คือใช้ตะบี้ตะบันมาโดยตลอดนะครับใช้เงินมาตะบี้ตะบันใช้เงินแก้ปัญหามาโดยตลอดมีหนี้บ้านหนี้รถอะไรเกิดขึ้นแล้วแล้วจากนี้เราจะทำยังไงผมแนะนำเลยนะครับคน Gen Y ที่อยู่ในวัย 40 กลางๆนะครับอีกไม่ช้าไม่นานคุณจะกลายเป็นคนที่อยู่ในวัย 50 แล้วความเสี่ยงในชีวิตคุณจะสูงขึ้นนะครับโอกาสที่คุณจะตกงานนั้นมีมากมายเหลือเกินนะครับภายใต้ยุคที่เทคโนโลยีมันเข้ามาทดแทนทุกอย่างแบบนี้นะครับฉะนั้นคุณต้องจินตนาการว่าวันพรุ่งนี้ถ้าเกิดคุณตกงานแล้วคุณจะเป็นอย่างไรฉะนั้นแล้วนะณปัจจุบันนะครับอะไรที่ลดค่าใช้จ่ายได้ลดไปก่อนเลยนะครับอะไรที่ไม่จำเป็นเลิกนะครับและถ้าเกิดคุณยังมีภาระหนี้ที่มีอยู่ต้องรีบให้เคลียร์ให้เร็วที่สุดนะครับเพราะเราอีกไม่ช้าไม่นานเราจะต้องเผชิญความเสี่ยงกับการตกงานนะครับจากนี้ก็คือนะครับเราก็ต้องมีการเก็บสะสมเงินครับนะครับ พอเก็บสะสมเงินของเราเนี่ยนะฮะได้มากขึ้นนะครับคุณต้องมีเงินสดสำรองนะครับเผื่อสำหรับวันที่นะฮะเราตกงานเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ย2 ปีครับตกงานแล้วเราสามารถอยู่ได้2 ปีนี่คือหลักการเก็บเงินที่ง่ายที่สุดเลยนะครับก็คือประเมินจากค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะครับในแต่ละเดือนแล้วก็คุณก็คูณไปเลย24 เดือนถ้าเรามีเงินสดนะครับในระดับที่จะรองรับความเสี่ยงอย่างน้อยๆ2 ปีแล้วเนี่ยส่วนเกินจากเงินสดนั้นๆเนี่ยนะครับเตรียมที่จะเอามาพิจารณาเรื่องลงทุนในเรื่องอื่นได้ละนะครับเช่นซื้อประกันสุขภาพรองลงมานะครับก็อาจจะมีการซื้อประกันชีวิตไว้บ้างก็ได้รองลงมานะครับก็ต้องมีการลงทุนเพื่อวางแผนทางด้านภาษีเช่นซื้อพวก RMF SSF นะเพื่อเป็นการลงทุนหวังผลระยะยาวไว้ตอนหลังเกษียณด้วยและเงินก้อนนะฮะหลังจากที่เราเจียดไปในแต่ละเรื่องเนี่ยถึงจะเป็นการลงทุนนะครับเพื่อสร้างความมั่งคั่งเราอาจจะเริ่มจากการสะสมหุ้นนะครับที่มีการเติบโตอย่างแข็งแกร่งนะครับหุ้นที่มันอยู่ ให้เราเห็นมาเนิ่นนานละที่มันจะไม่ได้เจ๊งไปได้ง่ายๆแล้วมันมีการจ่ายปันผลที่ดีเราจะเริ่มสะสมจากกลุ่มหุ้นพวกนี้ DCA ไปเรื่อยๆเมื่อคุณมีพอร์ตหุ้นปันผลที่ดีนะครับแล้วก็มีเงินเหลือละคราวนี้ก็เริ่มมานั่งสร้างพอร์ตการลงทุนนะครับเพื่อหวัง capital gain ครับหวังผลตอบแทนจากการลงทุนการเก็งกำไรนะครับแล้วถ้าเกิดมีเงินเหลือมากไปกว่านั้นอีกลงทุนในหุ้น growth stock อะไรกันไปหมดแล้วอยากจะเสี่ยงมากขึ้นเป็นเงินที่สูญหายไปแล้วเราก็ไม่เสียดายเนี่ยนะฮะก็มาเน้นกับอะไรครับลงทุนในตลาดอนุพันธ์ก็ได้เก็งกำไรกับตลาดอนุพันธ์ในรูปแบบต่างๆก็ได้อันนี้ยังไม่นับรวมเรื่องการไปลงทุนหุ้นต่างประเทศด้วยนะครับก็จัด tier นะครับเริ่มต้นจากการที่เอาทำงานเก็บเงินอดออมนะครับเคลียร์ภาระหนี้สินให้เรียบร้อยก่อนเงินที่เหลือจากตรงนี้เราต้องเผื่อไว้สำหรับเราวันเวลาที่ต้องตกงานเนี่ยเผื่อสำหรับค่าใช้จ่ายอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับ2ปีพอเหลือจาก2ปีเสร็จปุ๊บนะเราก็อาจจะต้องมาเน้นไปที่เผื่อสำหรับเวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยหรือญาติพี่น้องเจ็บไข้ได้ป่วยนะไม่ว่าจะเป็นการซื้อประกันสุขภาพหรือเตรียมเงินสดไว้สำหรับตอนเข้าโรงพยาบาลนะครับแล้วพอเราเตรียมตรงนี้เสร็จไปแล้วยังเหลืออีกเนี่ยนะเราก็เน้นไปที่เรื่องของการลงทุนนะครับใน SSF RMF แล้วยังเหลืออีกเราก็เน้นไปที่การลงทุนในอะไรอีกก็ไปเน้นลงทุนในหุ้นปันผล แล้วยังมีเงินเหลืออีกก็ค่อยไปลงทุนในพวกหุ้นเก็งกำไรต่างๆหรืออาจจะไปลงทุนในตลาดอนุพันธ์นี่คือการเรียงลำดับความสำคัญของการใช้เงินนะครับพอถึงจุดหนึ่งแล้วเมื่อถึงอายุ 60 เนี่ย เวลของเราก็จะดีมากขึ้นครับ เงินของคุณเนี่ยก็จะอยู่ใน passive income หลายๆอย่างเช่นอยู่ใน อยู่ในหุ้นปันผลละจะมีปันผลให้กับคุณเนี่ยเป็นจำนวนก้อนหนึ่งในทุกๆปี คุณอาจจะมาซอยเป็นค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนก็ได้นะครับ ผลจากการที่คุณไปลงทุนใน SSF กับ RMF อาจจะออกดอกออกผลในระยะยาวออกมาหรือแม้กระทั่งหุ้นหลายๆตัวที่คุณเก็บเป็นหุ้นลงทุน DCA มาเป็นหุ้นลงทุนระยะยาวก็จะออกดอกออกผลออกมาเช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามนะครับการวางแผนทางด้านการเงินนะครับเมื่อคุณที่จะคิดจะเรื่องการลงทุนแล้วเนี่ยการลงทุนในแต่ละช่วงวัยเนี่ยมันต้องให้เหมาะด้วยนะครับถ้าเกิดสมมติว่าคุณเป็นอยู่ในช่วง Gen Y นะครับแน่นอนวัยนี้ของคุณยังรองรับความเสี่ยงได้นะครับคุณก็สามารถที่จะลงทุนนะครับในหุ้นในสัดส่วนของหุ้นที่หวังผลนะจากการเคลื่อนไหวของราคาหุ้นได้หวัง capital gain ได้ผลกำไรผลตอบแทนจากการเคลื่อนไหวได้แต่ถ้าเกิดคุณอยู่ในวัยที่ใกล้ๆจะเกษียณละหรือเกษียณแล้วเป้าหมายคือรักษาเงินต้นเอาไว้นะครับเพราะว่าอะไรในวัย 60-70 เนี่ยค่าใช้จ่ายที่จำเป็นมันเป็นค่าใช้จ่ายของเราทั้งนั้นมันเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพนะครับถึงเวลาแล้วเนี่ยเขาต้องการให้เราเงินไปชำระเพราะฉะนั้นเราต้องการปกป้องเงินสดของเราเอาไว้แล้วเงินสดของเราส่วนใหญ่แล้วต้องอยู่ในสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องสูงหรืออยู่ในสินทรัพย์ที่สามารถผลิตเงินสดให้กับคุณได้ตลอดเวลาเช่นคุณอาจจะต้องอยู่ในทองคำหรืออยู่ในหุ้นปันผลที่สามารถที่จะขายออกได้เร็วแต่ถ้าเกิดคุณจะอยู่ในสินทรัพย์ที่เป็นในรูปของที่ดินหรือในรูปบ้านเนี่ยพวกนี้มันต้องมีการผลิตเงินสดให้กับเราในแต่ละเดือนคือค่าเช่าแต่ถ้าเกิดคุณไปซื้อเป็นที่ดินเปล่าๆแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยอันนี้อันตรายมากเพราะว่า มันขายยากนะราคามันขึ้นเรื่อยๆก็จริงนะครับแต่บทมันจะขายมันไม่ง่ายนะครับแต่เราอาจจะจำเป็นต้องใช้เงินตลอดเวลาเพราะเราอาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยต้องไปพบแพทย์ดังนั้นการปกป้องเงินต้นเป็นสิ่งที่สำคัญ ส่งท้ายนะครับก็มาพูดกันถึงในส่วนของผมนะครับผมเองเนี่ยก็อายุ40ละนะครับ จริงๆแล้วเป็นคน Gen Y แต่ถ้าเอาดูที่อายุจริงๆมันเกือบๆจะเป็นคน Gen X นะครับเพราะฉะนั้นค่านิยมในส่วนตัวของผมเนี่ยผมเชื่อในเรื่องของการทำงานหนักนะครับการประหยัดอดออมนะครับการที่จะต้อง ยอมลำบากไปก่อนแล้วก็สะสมความมั่งคั่งไว้ให้มากนะครับก่อนหนี้ให้น้อยเปิดศึกน้อยรอบด้านบ้างฉะนั้นแล้วนะครับในช่วงวัย 30-40 ของผมเนี่ยนะครับหลังจากการทำงานนะครับอย่างหนักเก็บเงินประหยัดอดออมเนี่ยเงินส่วนหนึ่งที่ผมไปลงทุนก็คือเน้นไปที่หุ้นปันผลเป็นหลัก นะครับและด้วยความที่เรามีรายได้ที่สูงมากขึ้นเราก็ต้องลงทุนในอะไรอยู่ดีสมัยก่อนก็ต้องเป็น LTF อาจจะแจ็คพอตหน่อยนะ LTF สมัยก่อนก็ต้องลงทุนในหุ้นไทยถูกล็อกไว้แต่หุ้นไทยแต่ในยุคหลังเนี่ยพอมันเป็น SSF กับ RMF เนี่ยมันเปิดกว้างมากในการที่จะไปลงทุนในกองทุนรวมที่หลากหลายมากขึ้นในต่างประเทศซึ่งมันก็สามารถสร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับผมมาอย่างต่อเนื่องได้อาจจะมีบางปีแย่หน่อยแต่บางปีมันก็จะได้คืนกลับมาเพราะอะไรเพราะว่าในช่วงวัย 20 จนถึงวัย 30 แล้วก็ 40 เนี่ยสิ่งที่ผมสะสมมาตลอดก็คือความรู้ในการลงทุนความรู้ในการลงทุนเนี่ยมันจะเป็นอาวุธมาช่วยเราในตอนที่เราจะต้องบริหารเงินการจัดการเงินของเราเองนอกจากนั้นเนี่ยนะครับเงินที่มันมีอยู่นะฮะนอกจากที่เราจะเคลียร์หนี้บ้านเคลียร์หนี้อะไรไปอีกได้แล้วเนี่ยแล้วเงินมันยังมีอยู่เนี่ยสิ่งที่ผมสะสมอีกก็คือสะสมในเงินในรูปของ asset ต่างๆเช่นอาจจะสะสมในรูปของอสังหาริมทรัพย์เพื่อการให้เช่าเสร็จปุ๊บก็มีการสะสมทองคำแล้วบวกกับจังหวะที่เราสะสมหุ้นปันผลเนี่ยในหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยมันให้ผลตอบแทน capital gain ที่สูงด้วย นะครับก็จนทำให้สถานะการเงินเนี่ยมันดีขึ้นมานะครับแล้วไหนการทำงานที่หนักของเราที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ออกดอกออกผลด้วยการทำงานหนักก็เปรียบเสมือนการลงทุนอย่างหนึ่งนะครับเมื่อ หน้าที่การงานของเราเติบโตขึ้นผลตอบแทนมันก็สูงขึ้นแต่ผมเนี่ยนะครับจะมีจินตนาการอยู่เสมอว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราพร้อมถูกไล่ออกฉะนั้นเราก็ต้องหารายได้อื่นเสริมนะเพิ่มเติมในหลายๆมิติด้วยไอ้ตัวรายได้เสริมต่างๆเนี่ยแหละมันก็จะเป็นตัวช่วยเราที่จะทำให้เราเวลเราดีขึ้นนี่คือภาพการลงทุนของผมนะครับผมไม่ใช่ภาพลักษณ์มีภาพลักษณ์ของการเป็นเซียนหุ้นผมจะเป็นอะไรที่ได้ทุกอย่างมาด้วยความยากลำบากทุกท่านก็ลองพิจารณาดูครับนะเลือกแนวทางดูผมไม่ได้บอกว่าแนวทางของผมเป็นแนวทางที่ถูกนะเอามาพูดตอนท้ายก็เพื่อจะได้บอกว่าเนี่ยมันเป็นกรณีศึกษาละกันนะครับว่าจะเลือกแนวทางไหนนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความรู้ในการลงทุนความรู้ในการบริหารจัดการการเงินเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญคนไทยมีจุดอ่อนสำคัญอยู่2อย่างนะครับอย่างแรกเลยไม่มีวินัยการเงินอย่างที่2ก็คือไม่มีความรู้ทางด้านการเงินจุดอ่อนมีอยู่2ข้อคุณก็แก้มันซะแล้วชีวิตหลังเกษียณเราจะได้มีความสุขกันนะครับ